สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับอ่ะนี่ครับ
ไปเด้อ
อ่า ดอกงามเลยครับผม นี่ครับ
อีกสอง
นี่
ถ่ายตรงนี้
อีกสองดอกครับ
ยับยับไม่อีกบ่เนี่ย ยับไหมนี่ เห็นป่ะหนึ่งดอกหนึ่งนี่
นี่ครับผม อ่ะพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันครับ
เบิ่งหมองไม้อีกบ่เนี่ย
เก็บมันมาน้ำกันครับผมนี่ก็ได้มาเนี่ยแหละครับน้อย
แกงหน่อยนึง
ๆครับ นี่ครับนายพรานครับผม
ไทยพาน
นายพรานการปลาลาบครับ
เบิ่งเนาะเบิ่งหมองไหนเป็นตะออก
อ่ะนำเบิงนำ หากันนะครับ ต้นปลายฤดูฝนแล้วครับผม การเก็บเห็ดตับเต่าเห็ดเผิ่งหวานนะครับ
มองไหนที่มันเชื่อมันหนาๆท้ายท้าย
เออครับพี่น้อง
ท้ายพูดดอกหน่อยดอกนึงเห็นบ่
นี่ครับ ดอกเห็ดครับผม เห็ดตับเต่านะครับ
หลายดอกหลาย
อ่ะเก็บเลยครับ
หลายดอกอยู่เดี๋ยวผมสิบอก เดี๋ยว นี่ดอกหนึ่งเห็นไหม
นี่นี่ครับ
แล้วก็พูดดอกหนึ่งเห็นบ่
นี่ครับผม
แล้วกันนั่นดำดำ
อ่ะเก็บเลยครับเก็บเลย
ดำดำดอกหนึ่ง
อ่ะนี่ครับ
ที่เที่ยวมังนี่แหละมันมันมันเกิดดีอ่ะเดินนี่เลย ลอยอยู่จนไงเนาะ มือนั้นบ่ได้ย่างเบิ่งคักแต่ว่ามันบ่ค่อยออกนะ เบิ่งหมด เป็นไปได้ทุกที่
นะครับบัดเห็นแล้วครับผมเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้
ได้ละสองดอกนี่เด้
สองดอกคู่เลยครับผม
จัดไป
นี่ครับ ดอกน้อยมันก็มี นี่ครับดอกน้อย บ่เอานะครับดอกน้อย โอ้ครับอีกดอกหนึงครับผม โอ้ยนี่พี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่นี่ อ่า มันหมานแล้วครับผมสามดอก ดอกบ้านไหนใหญ่ปานไหนนะครับ กัน ถ้าเป็นมามาเบิ่งนี่ได้ดอกดอกหนึ่งอยู่นี่นี่น้อยหนึ่งนี่อยู่นี่
แต่มันน้อยหลายกับปล่อยเลย
อืม เห็นมั้ย
เพื่อนมาทายพี่เด้อ มาทายพี่ครับ
ออกมาถ่ายแน่ถ่ายแน่
มาทายพี่ปะ
กำลังไปกำลังไป
มาทายนี่ครับผมจะพาทาย ทายแล้วก็เดี๋ยวผมจะเก็บไปเรื่อยๆนะ
อ่านี่ครับ
นี่เด้อ นั่นละโอเค
ครับ
ใส่กระตาโหลดเดี๋ยวผมสีแดงให้ครับ ขุดวิเลาะไม่แต่ขัดนี่เดี๋ยวเปล่า
โอ้ยโอ้ยนี่นี่ครับพี่น้องเอ้ยตุมุตุมิเลย
ใจเย็นใจเย็น อย่างงามเลยได้คลิปแล้ว
นี่ครับตุมุตุมิเลยครับผม
เบิ่งดอกหน่อยมันเห็นบ่ นี่เลาะเงาไม้นี่เข้มเลย
ครับโอ้
ขุดเห็นบ่
พี่น้องเอ้ย
สี่ห้าดอก
พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะอีพี่น้องเอ้ย
นั่นเห็นบ่
นี่นะ
งามบ่
อู้
วันนี้อยู่
ขอหักนะ
นี่เพื่อน
โป๊ะนี่
เก็บเลยวุ่นอยู่ข้างในเห็นบ่
โอ้
ผมผมเคยเก็บลงมาเดี๋ยวผมพาเข้าไป
นี่ฝากดอกหนึ่ง
ดอกน้อยๆเต็มอยู่เนี่ยเห็นบ่เนี่ย
เออ
สำเร็จเนี่ย
โอ้ยพี่น้อง
เดี๋ยวเห็นสองดอกอยู่แต่ว่าไปเอาทั้งพุ่น ทั้งนี้มันติดน้ำ
พี่น้องเอ้ย
อ่ะใช่กัน
อ่ะมันๆแล้วครับ
ตอนนั้นไหนเพื่อนหัวนี่ไม่มูนี่แมนบุดเลยเด้เพื่อนนี่พร้อมนี่แหละ
นี่ นี่ดอก เอาวะนี่
เอารถ เอารถครับนะ
เออนี่เนี่ยตัวมอตัวแม่นี่ ตาฟังฟังเนี่ยตัวก็เห็น
เดี๋ยวซุ่มที่เขาหูจักถ้าเขาขึ้นมาเนี่ยมันก็ เก็บเขาคือกันเลย
เออนั่นน่ะ
เห็นบ่เห็นบ่
เออย่างไก่มามันนี่
ธรรมดายังไง
เออ
เนี่ยผมได้อยุ่ในทางหลายดอก ไม่ดูมันมักบาน
นะครับไปเรื่อยๆครับผม
ยากเลยต้องเบิ่งดี
ครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับผม ในการหาเก็บเห็ดนะครับ เก็บเห็ดผึ่งเห็ดตับเต่า ครับ
ใช่ละสองดอกมันพูนอยู่ข้างในกัน ตรงนั้นดอกไงดอกนึงไอ้เพื่อนเก็บ
นี่ดอกหนึ่ง อู้นี่ดอกนี่พี่น้องเอ้ยงามๆเลยครับ หูน
อีกสองดอกให้เพื่อน
ดอกนักอ่อนโยนเลยครับ
ได้ผู้ละเกียงอยู่เพื่อน เนาะ
นั่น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 
โอ้ นี่ตะกี้ออกอยู่นี่นี่เก็บมวนไว้อย่างไง
อ่าหากันไปครับผม หมุนป้าเสียแขนยาวผมก็บ่ได้มา มาหาเลาะเบิงป่าเลยครับเลยเลาะเขามาหาเห็ดเลย มานะครับได้ๆก็ลืมฝากกดแชร์กดไลค์นะครับผมติดตาม อีสานเลาะน้ำ ออ่างสระอีนะครับ ครับ การอีสานหากินนะครับผม
เห็นไปไปมองไหม
หรือในเพจสร้างข่อยเปียง กับเพจอีสานเลาะน้ำนะครับ
เบิ่งเบิ่ง
ในช่อง YouTube กับอีสานเลาะน้ำนะครับ เดี๋ยวมีเพจน้องอีกเรื่องนึง YouTube กับสร้างข่อยเปียงมาท่านว่า
สวยสวย
สวยงามๆเลยครับ
ต้นนั่นไปใต้บนต้นนั่นแหละ พวกเราเห็นในเบื้องดีเลยวะ
บ่ทันได้เบิ่งปานใดเลย
แล้วก็เดินมองนี่ละเดินมันที่ที่มันออกดีๆ มาเก็บคือเทียนมันตุ้มที่มีแถวนี่แมนเบิดเลย ดอกนี่ก็เบิ่งออก
มาลุ้นมาหากันมาส้มกันครับ เดี๋ยว นะครับเนาะ นี่ครับดอกอย่างงามเลยครับ ดอกน้อยๆก็มี
ดอกไม้ตรงนี้ จะเกาะจะแกะมันแล้วแต่จังโอ้รีบ ฟอ
เริ่มเห็นแล้วครับผม มันจะมีหมูวะครับ
นี่ที่เตรียมมันออกลากมันเลย
มันจะมีหมูวะ
เห็นปะ
โอ้ครับ
นี่
พี่น้องตะมอน้อยๆครับ ไว้ก่อนนะครับผม
ผมยังว่าเอ๊ะมันออกมาลง
ง่ายหลายก็บ่เอา
ต้องมีมันนะ เดี๋ยวเห็นสูง
ง่ายหลายก็บ่เอา โอ้เห็ดดีๆครับพี่น้อง
เห็นปะ ผมเดี๋ยวมาจากไกล
ครับ ดอกเห็ดก็ซ้ำกันกับใบไม้เลยครับสีเดียวกันเลย ครับ
ๆผมยังว่ามันคือเห็ดแท้ว่ะ อู้ดอกหนึ่ง ผมมาบ่พลาด
ตาเพชรฆาต โอ้ยนี่ครับดอกใหญ่เลยครับโอ้
เมื่อไงมันฟอเพื่อน มันฟอ
โอ้งามๆเลยครับ
พูดอีกดอกหนึ่ง
นั่นเห็นบ่โอ้ตาไหม
ฮะ
อ่าโอ้นี่ครับพี่น้อง เบิ่งสีเห็ดกับสีใบไม้ครับ สีเดียวกันเลยครับ
เบิ่งเอาเบิ่งเอา มันมามันมาเป็นสายลงมาไหนเพื่อน มันไปหอดใส่
เลาะหาครับเลาะหา
สองดอกเห็นบ่
นี่ครับพี่น้อง
เอาบ่
เอาบัววะตี
คันเอาก็เก็บเลย
นี่ดอก
มันฟอ มันฟอแล้ว
เนี่ย
ครับ ฟอบ่
ฟอ
นี่ดอกหนึ่งเพิ่งว่า
นี่ครับนี่ใต้ข้างเลย
โอ้
ตาบ่ดีอีดีดิบ่เห็นเลยครับผม
เบิ่งได้ผมสิชี้ให้เบิ่งได้ อยู่ดอกเงาใหม่เห็นบ่นะตะมะเตะแม่เห็นบ่
เออ
เดี๋ยวออกมาทางพุ่น
ตาบ่ดีนี่บ่เห็นเลยครับผม ดอกมันสีเดียวกันเลยก็ไม่ อ้อมกลับไปกลับมาบ่ฮู้ได้ว่ามาหมู่มาหม่องเก่านี่
ที่มันช่วยไปแถวนั้นออกอยู่ อยู่ในใบไม้มันมาเรือบาน สงสัยห้อยเขาเอาเห็ดปวกเลยมึง
นี่นี่ห้อยจิ้มอยู่
ครับ โอ้เดี๋ยวน้อยๆ
นะนี่ครับพี่น้อง เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
คำละดอกคำละดอก มันหัน หาหอดใส่มันหัน
มากับพานสายตาพิฆาต
ลงไปข้างล่างบ่
หมุนอยู่ในหลืบก็แนมเห็นครับพานผู้นี้ <laughs> ครับพี่น้องครับ เบิ่งเห็ด เกิดอยู่ทั้งหินเลยครับ โอ้บ่มีดินก็เกิดเนาะครับ
ผมยังว่าบ่แม่นผมเอาโพดเนี่ยตอนนั้นมันเกิดอยู่กับเหลือบนี่นั่นเนี่ยเหลือบเหลือบนี่ เอา
เก็บ เก็บดอกเดียว
ดอกนี้จงไว้บ่เอาจงไว้แค่นั้นพอ นี่ก็ได้ครับหนึ่งเด่น
สองคำอยู่สองก้อน อ่ะ
มันออกอยู่ดีตัวว่า นี่นะมองนึง แล้วก็ลงก็นาลมลมลมนั่นก็ออกขึ้นกัน
นะครับนี่ สองดอกครับผม นี่ครับดอกหนึ่ง
ตะกี้เกิดดีดีเพื่อนเดินเลย ข้างก้อนหินน่ะแมนเบิดเด็ดตะกี้ เก็บอยู่ใต้ห่มนี่โอ้
นะครับกำลังเริ่มนะครับผม
มาตั้งที่
กำลังเริ่มกำลังเริ่มออก ไปตามไปเรื่อยๆนะครับ
หมูมาดุดซื้อหันหมูมาดุดเนี่ยออกดีมั้ง
นี่เป็นดงนะครับผม เพราะมันโคกนะครับ
แต่ว่านี่เมื่อก่อนผมมามันบ่บ่ทันออกเลยนี่ แม่นแม่น
มาแล้วครับอีกดอกหนึ่งครับผม
ลงมาเกิด ขุดดอกหนึ่งให้เพื่อนไปเก็บดอกหนึ่งอะไร
นี่ครับเก็บเลย
ไปทาย ไปทายพร้อมนั่นเห็นไหม ไต่เครือเครือนี่ลงเครืออยู่
เอออยู่นี่ดอกหนึ่งครับผม โอ้สองดอกครับสองดอกสามดอก
นั่นจัดมา
อืมดอก อ้วนๆบุกๆเลยครับ
จัดมาจัดมา
นี่ครับสามสี่ดอกครับผม
ความจริงมันอุ้มหมูหลายความจริง
นะครับ นี่โอ้ดอกน้อยกันยังดอกน้อยกันไร
เออเอาแต่ดอกก็ดีหน่อยเพื่อน
นี่ดอกน้อยๆไร
เอาไม่ใช่
นี่ครับ โอ้ดอกนี่เห็ดปวก นั่นกินนะครับ โอ้การเอาแนวมาใส่ลายดอกอยู่ดิ นี่ครับพี่น้องมืดๆเลย
เอาเลย
นี่ครับนี่ไงปุ๊บนี่ครับ นี่สาม ดอกน้อยๆก็มีครับดอกน้อยๆก็ไหล ดอกนี้บ่งามเอาออกซะ
พูนต้นนาคนดอกหนึ่งเพื่อน เออก็ดีเราจะพาไปต้องกุดพูนเห็นบ่ ตุมุตัวนี้ นะเดี๋ยวผมไปเก็บเองกันเลย สองดอกของเต้นมามาเอาไว้เอาไว้ ออกมา
หลายดอกอยู่ครับพี่น้องหลายดอกอยู่
เอาพุ่นมา
ตอนนี้ได้หลายดอกอยู่ครับ
มาเขาพี่ ไปเก็บยังไง
หมุนป่าหมุนดงนะครับหมุนเชี่ยไม้เชี่ยไหล
นี่ดอกนึงนี่ดอกนึงโอ้ยอยู่ใต้เครื่องดอกนี่
นี่ครับ ดอกเห็ดครับ นี่ครับดอกหนึ่ง
อยู่ใต้เครื่องดอกนี่
<laughs> จุดนี้สาม ดอกงามเลยครับ
สวยเลย นี่ตะกี้มันอยู่ในนี่เต็มนี่เลยเนาะ
โอ้ย ส่องหาครับส่องหา
ถ้าสมมติว่าเขามาเมืองอื่นเนี่ยเอ้ยเพิ่นเลย
บานเนี่ย
เนาะ
คือคือเลยแหละ
มีแต่งามๆเลยแหละเอาอีหลี มันเป็นมืออื่นนะ เพื่อนผมมา
ครับพี่น้องครับมาเบิ่งอีกนี่
เกือบเต็มกระตาเออนั่นแหละเก็บดอกนั้นมา
นี่ดอกนี่ครับดอกหนึ่ง อ่ะนี่ดอกใหญ่ครับผม
ตะกี้มันออกหลาย
ถึงจะเริ่มนะครับ
พ่นออกแล้ว เราก็เริ่มมือนั้นผมมาเลยก่อนบ่เห็นบ่เห็นยังเลย
ครับเพิ่งจะเริ่มนะครับ หลังจากนี้ก็ จะเริ่มออกไปเรื่อยๆนะครับ ครับนี่ดอกหนึ่งครับผม นี่ ข้างต้นไม้เลยครับ งามๆ นี่ครับ แข็งๆงามๆเลยครับ อ่ะ เลาะไปเรื่อยๆครับ จริงก็ได้ใส่กางเกงขาสั้นมาครับบ่ได้ตั้งใจมาหาครับผม ดีมาเลาะเบิ่งปลาก็เลย เลาะขึ้นมาเบิ่งนะครับกับน้อง ส่วนมานะครับ